หนึ่งในความเชื่อที่แฟนบอลยุคปัจจุบันถูกติดตั้งฝังหัว คือมียอดนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ 2 คน นั่นคือคริสเตียโน่ โรนัลโดกับลีโอเนล เมสซี่ ซึ่งถ้าจะบอกว่ามันไม่ใช่ความเชื่อที่ผิดก็ย่อมได้ครับ แต่ถ้าแฟนบอลในวัยเลข 3 หรือ 4 ขึ้นไป อาจมีมุมมองที่ต่างออกไปจากนั้น เพราะถ้าย้อนเวลาไปในยุค 90 กับกองหน้าที่ถูกตั้งสมญานามว่าปรากฏการณ์มันบ่งบอกชัดเจนในตัวว่าโรนัลโด R9 นั้นเข้าข่ายนักฟุตบอลพรสวรรค์มหัศจรรย์หนึ่งเดียว ใช่ครับทุกวันนี้เวลาเด็กๆพิมพ์คำว่าโรนัลโดลงใน Google สิ่งที่พวกเขาจะได้เห็นก่อนก็คือชุดข้อมูลมากมายมหาศาลของคริสเตียโน่ โรนัลโดซุปตาชาวโปรตุเกสที่ทำลายสถิติมากมายในวงการได้แบบย่อยยับ บางครั้งพิมพ์คำว่าโรนัลโดแค่ชื่อเดียว ยังต้องตามแถมมาด้วยเรื่องราวของลีโอเนล เมสซี่เข้าไปด้วย เพราะถือเป็น 2 ยอดนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคออนไลน์ ในส่วนของโรนัลโด R9 แม้โลกในยุคก่อน จะไม่มีสื่อออนไลน์เชื่อมโลกเข้าหากันอย่างรวดเร็วเหมือนปัจจุบัน แต่เชื่อเถอะว่าถ้ามันมีเซิร์ฟเวอร์ก็จะล่มแบบกู้ไม่กลับอย่างแน่นอน เพราะความมหัศจรรย์ของโรนัลโด R9 นั้นมันยิ่งใหญ่เกินขอบเขตจินตนาการได้จริงๆ เพราะเขาเป็นกองหน้าที่แตกต่างจากสูตรสำเร็จกองหน้าทั่วไป โดดเด่นและยอดเยี่ยมในเชิงลูกหนัง ชนิดที่ถ้าเปรียบเป็นจอมยุทธก็คงเป็นจอมยุทธลูกหนังที่ซึมซับวิชามาจากอาจารย์ จนแม้แต่ตัวอาจารย์เองก็ไม่เหลืออะไรจะสอนให้เขาอีกต่อไปแล้ว คนเกิดทันในยุคนั้นได้ยนการเล่นของโรนัลโด R9 จะต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโรนัลโดคือที่สุด ความเร็วที่กระชากบอลแต่ละทีกองหลังได้แค่มอง ทักษะฟุตบอลที่งัดออกมาใช้ก็ไม่ใช่การใช้พร่ำเพรื่อหรือโชว์เท่ เทคนิคระดับสูงถูกลงความเห็นเหมือนกันว่า หาใครเทียบได้ไม่มีแล้ว โดยเฉพาะท่วงทำนองการสับขาหลอกที่ถือเป็น signature การเล่นของเขา มันนุ่มนวลด้วยเสียงลันจวนและขาวนวลเหมือนผู้หญิงวัยรุ่น มาเซล เดซยี่อดีตปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศส ผู้เคยต้องดวลกับโรนัลโด R9 มาแล้ว ทั้งในระดับทีมชาติและสโมสร ยังเคยบอกกับเพื่อนๆเลยว่าโรนัลโดคือนักเตะที่คุณไม่สามารถคิดจับตัวได้ เพราะระหว่างที่คุณกำลังคิด แต่เขาได้สับ speed ควบบอลหายลับไปจากตรงหน้าคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือ ตลอดเส้นทางอาชีพของโรนัลโดเขาถูกระบุว่าเล่นโดยมีความสมบูรณ์ของร่างกายเพียง 70-80% เท่านั้น นั่นเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่หัวเข่า จนต้องขึ้นเขียงให้หมอผ่าตัดแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่งผลให้เขาไม่ได้ลงสนามด้วยความฟิตที่สมบูรณ์ที่สุด เมื่อบวกกับไลฟ์สไตล์ที่เป็นเจ้าพ่อปาร์ตี้นิยมแสงสียามค่ำคืนทำให้โรนัลโดมีช่วงเวลาที่ peak สุดๆได้ไม่นานเท่าไหร่ แต่แค่ 7-80% เขาก็ครองโลกด้วย 2 เท้าอยู่ดี อย่างในปี 2002 ที่เขาพาทีมชาติบราซิลก้าวไปคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก ภาพของเขาก็ไม่ได้เต็มร้อย แต่ก็ยังยิงประตูไปได้มากถึง 8 ลูกจากทั้งหมด 18 ลูกที่บราซิลทำได้ในทัวร์นาเมนต์ฉบับเอเชีย จนคว้ารองเท้าทองคำมาครอง บวกด้วยบัลลงดอร์สมัยที่ 2 ในชีวิตนักเตะ แล้วหากลองไปไล่ดูไทม์ไลน์การค้าแข้งของโรนัลโดจะยิ่งเห็นว่า ชายคนนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆ เพราะเขาผ่านการลงเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นคู่อริกันแบบสุดขั้วไม่ว่าจะเป็นทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดหรือแม้กระทั่งอินเตอร์มิลานและเอซีมิลานแต่สิ่งหนึ่งที่แฟนบอลของทั้ง 4 ทีมดังกล่าวมองเห็นตรงกันก็คือโรนัลโดคือนักฟุตบอลที่เป็นตำนานร่วมกันของพวกเขาทั้ง 4 สโมสรแฟนบาร์ซ่าไม่ได้เกลียดที่เขาไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดแฟนมาดริดก็ไม่เคยตั้งแง่ว่าเขาเคยผ่านการสวมยูนิฟอร์มของบาร์เซโลนาแฟนอินเตอร์มิลานก็เทิดทูนบูชาเขาอยู่เสมอแม้ในภายหลังจะย้ายไปสวมเสื้อแดงดำของเอซีมิลานและเช่นกันกับแฟนเอซีมิลานที่ก็ไม่เคยมองว่าโรนัลโดนั้นมีอดีตอะไรมากับอินเตอร์มิลานเรื่องแบบนี้ถือเป็นการยกย่องยอมรับและเคารพอย่างสูงสุดของวงการฟุตบอลซึ่งคลิปแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องเอาเกียรติยศเกียรติประวัติอะไรที่เขาเคยได้รับมากางวางเรียงแล้วพูดย้ำเพราะมันคงเสียเวลาเปล่าเนื่องจากโรนัลโด R9 แทบจะพูดได้เต็มปากเลยว่าผ่านมาหมดรับมาหมดได้มาหมดแล้วทุกสิ่งอย่างเท่าที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะไขว่คว้ามาครองได้ยังมีอีกเรื่องที่ทำให้โรนัลโดมีความพิเศษมากกว่าใครในวงการฟุตบอลทั้งอดีตและปัจจุบันตรงที่ช่วงเวลาที่เขาโลดแล่นในยุทธจักรสายนี้ต้องยอมรับว่ามีนักฟุตบอลฝีเท้าฉกาจอยู่ร่วมสมัยเดียวกันกับเขามากมายเต็มไปหมดฉะนั้นการที่เขาสามารถทำให้ตัวเองเป็นพลุไฟที่ส่องสว่างบนท้องฟ้าขึ้นมาโดดเด่นได้เหนือใครๆมันยิ่งสะท้อนว่าโรนัลโด R9 นั้นยิ่งใหญ่ขนาดไหนอย่างตอนเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่มาในนามของเรอัลมาดริดมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโรนัลโด R9 ในตอนนั้นยังสามารถทำแฮตทริกได้อย่างลือลั่นจนอัฒจันทร์ทั้ง 4 ทิศยินดีจะมอบเสียงปรบมืออย่างกึกก้องเพื่อมอบให้เป็นเกียรติแด่เขาโดยไม่สนว่าเป็นนักเตะคู่แข่งที่สำคัญสภาพร่างกายตอนนั้นก็กำลังอ้วนน้ำหนักเยอะและผ่านการผ่าหัวเข่ามาจนเวอะหวะไปหมดแต่เขาก็ยังสามารถทำสิ่งมหัศจรรย์ออกมาได้เช่นนั้นซึ่งมันก็เลยเป็นอย่างที่บอกไปในตอนต้นแหละครับว่าเด็กยุคนี้อาจมองว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดกับลิโอเนล เมสซี่คือสุดยอดที่สุดซึ่งมันก็ไม่ผิดที่เด็กๆจะคิดเช่นนั้นเพราะพวกเขาต่างก็เติบโตมากับความยอดเยี่ยมของดาวเตะ2คนนั้นจริงๆแต่กับคนวัยเลข3 up ขึ้นไปต้องยอมรับว่ามนต์เสน่ห์ในเพลงแข้งของโรนัลโด R9 แม้ผ่านกาลเวลาไปนานแค่ไหนมันก็ยังติดตาตึงอยู่ในขั้วหัวใจไม่เคยเสื่อมคลายซึ่งสมมุติถ้าเปรียบเป็นเกมโรนัลโด R9 ก็เหมือนบอสใหญ่สุดที่ต้องออกฉากมาในตอนสุดท้ายฉะนั้นมันจึงไม่แปลกหรอกครับที่คอเกมฟุตบอลฟีฟ่าออนไลน์ 4 จะกำลังฮือฮากันเป็นอย่างมากเฝ้ารอคอยวันที่2ธันวาอย่างใจจดใจจ่อเนื่องจากมันเป็นวันอัพ patch ใหญ่และจะมีผู้เล่นชุดใหม่ import เข้ามาให้ได้เล่นกันอีกซึ่งโรนัลโด R9 นี่แหละคือไฮไลท์สำคัญที่สุดของ FIFA Online 4 เพราะเป็นคลาสไอคอนที่เก่งฉกาจที่สุดเท่าที่เกมเคยมีมาเป็นตัวละครที่ผู้เล่นต่างก็เฝ้าฝันถึงและอยากจะมีมาไว้ในครอบครองกันให้ได้อารมณ์แบบครั้งหนึ่งในชีวิตที่นิ้วมือจะได้บังคับจอยควบคุมสุดยอดนักเตะนามโรนัลโดคลาสไอคอนกับเขาบ้างซึ่งก็คงให้ความรู้สึกคล้ายๆคนที่สามารถพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ได้สักครั้งชีวิตก็สามารถจะนอนตายตาหลับได้แบบหมดห่วงไม่มีอะไรให้ค้างคากันอีกต่อไปสุดท้ายแล้วต้องย้ำตัวหนังสือขนาดใหญ่เท่าคอนโดคอเกมห้ามพลาดเด็ดขาดครับโรนัลโด R9 ที่สุดของที่สุดแห่งวงการฟุตบอลได้ลงมาจุติในคราบของเกมฟุตบอล FIFA Online 4 ดังนั้นสุดท้ายนี้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีไว้ให้พร้อมแล้วไปโหลดพร้อมเจอกันได้เลยที่เกม FIFA Online 4